จากส้วมหลุมสู่สุขภัณฑ์อัจฉริยะ 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชสู่ปัจจุบัน ความเป็นมายังไงไปชมกันเลยค่ะ ห้องสุขายุคแรกมักเป็นหลุมธรรมดาบนพื้นนอกหมู่บ้านหรือในป่า หรือเป็นที่นั่งง่ายๆเหนือหลุม แนวคิดง่ายๆนี้เริ่มตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช และอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุประมาณ 3,300 ปีก่อนคริสต์ศักราชเลยนะคะ ต่อมาในยุคของโรมันและกรีกโบราณ มีการพัฒนาระบบห้องสุขาสูงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องสุขาแบบสาธารณะ ซึ่งมีคำเรียกว่าส้วมหรือพาเลสตา แล้วส้วมเหล่านี้มักมีลักษณะเป็นที่นั่งหินหรือหินอ่อน และในยุคนั้นมีน้ำประปาแบบง่ายๆไว้ใช้ในห้องสุขาแล้วนะคะ ในช่วงของยุคกลางนั้น เป็นยุคเสื่อมของสุขอนามัยของโลกเลยทีเดียว ชาวไร่ชาวนาก็จะไปทุ่งกัน ส่วนเจ้าขุนมูลนายที่มีปราสาทเป็นของตนเอง จะสร้างห้องสุขาไว้เหนือคูเมือง แม่น้ำ หรือทะเล แล้วปล่อยของเสียลงไปโดยตรง ไม่มีการบำบัดใดๆ โครงสร้างเหล่านี้เรียกว่า Garderobe's ยุคเรเนซองส์มีการพัฒนาด้านสุขอนามัยครั้งใหญ่ โดยมีการคิดค้นชักโครกที่ซับซ้อนขึ้น โดยเซอร์จอห์นแฮริงตัน เป็นข้าราชบริพารชาวอังกฤษ ได้คิดค้นประดิษฐ์ชักโครกที่ทันสมัยขึ้นเป็นครั้งแรก ในปี 1596 แต่ไม่ได้รับความนิยมในเวลานั้น ในศตวรรษที่ 18 นวัตกรรมอย่าง S-Trap ที่ถูกออกแบบโดยอเล็กซานเดอร์ คัมมิงส์ ในปี 1775 เป็นการปรับปรุงเพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นของของเสียเข้าสู่พื้นที่อาศัย และต่อมาในปี 1778 โจเซฟ บรามา เขาได้พัฒนาถังเก็บน้ำสำหรับชักโครกที่ใช้งานได้จริงเครื่องแรกพร้อมวาล์วบานพับ ศตวรรษที่ 20 สุขาห้องน้ำและสุขอนามัยมีความก้าวหน้าอย่างมาก ทั้งด้านการออกแบบหรือความนิยมในครัวเรือน ในปี 1948 มีการคิดค้นระบบการประหยัดน้ำของโถสุขภัณฑ์ และมีโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกอีกด้วย ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา มีการให้ความสำคัญด้านการอนุรักษ์น้ำ และการออกแบบสุขภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โถสุขภัณฑ์แบบไหลต่ำพร้อมระบบชำระล้างแบบคู่ จึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อลดการใช้น้ำ นอกจากนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงโถสุขภัณฑ์และสุขภัณฑ์แบบชำระในตัวยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทำให้มีสุขอนามัยและความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการออกแบบมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ห้องสุขามีความอัจฉริยะมากขึ้น เช่น โถสุขภัณฑ์อัจฉริยะสามารถเปิดปิดฝาอัตโนมัติ การอุ่นที่นั่ง และอื่นๆ จึงได้รับความนิยมและแพร่หลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการวิจัยเกี่ยวกับแนวทางการจัดการของเสียและระบบสุขอนามัยอย่างยั่งยืน เพื่อภูมิภาคที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงเทคโนโลยีและสุขอนามัยที่ถูกต้อง วิวัฒนาการของโถส้วมถูกกำหนดขึ้นจากความต้องการของมนุษย์ การปฏิบัติทางวัฒนธรรม และความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและเทคโนโลยี ตั้งแต่หลุมธรรมดาแบบโบราณไปจนถึงห้องสุขาอัจฉริยะที่ทันสมัย อุปกรณ์ที่จำเป็นนี้ช่วยให้สุขอนามัยของคนทั่วโลกดีขึ้น